สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องเลขยกกำลังนะคะ หัวข้อคือกรณฑ์นะคะวิดีโอชุดนี้ชื่อว่ากรณฑ์ที่ 2 ไอ้กรณฑ์เนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วบางทีที่เราพูดกันก็คือ root ถอด root อะไรพวกนี้เนาะก็คือวันเนี้ยจะมาสอนถอด root กันนะคะ เราบอกว่าอ่ะ ถ้าเราให้ root a นะคะมีค่าเท่ากับ b มันแปลว่าอะไร นะมันจะแปลว่า b กำลังสองเนี่ย อ่ะเราเขียนอย่างนี้แหละว่า a เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองนะคะ โดยที่ a และ b เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์ นะคะอ่ะยังไงอะไรอะไรคือ a b อะไรนี่ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขกันละกันนะ ถ้าสมมุติว่าเราให้ตัวอย่างว่าเป็น root เนาะ ขอเรียกว่า root แล้วกัน root สี่นะคะ root สี่จะมีค่าเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำง่ายๆคือเราลอง คิดดูว่าสี่เนี่ยมันเกิดจากอะไรคูณกันนะ ซึ่งเราได้ว่ามันคือสองคูณสอง การถอด root นะคะ ถ้าเราเจอตัวที่มันซ้ำกันสองตัวใน root เราจะสามารถดึงออกมานอก root ได้ จับคู่ดึงออกมาได้เป็นหนึ่งตัวนะคะ ฉะนั้นจับคู่สองออกมาดึงออกมาข้างนอกก็จะเหลือแค่สอง นะ หรือว่าจริงๆแล้วก็คือเรามองว่าสองกำลังสองเนี่ยมันได้สี่เงี้ย root สี่ก็เลยได้สอง นะคะ เนาะ ก็คือถ้าคิดเนี่ยก็คือคิดว่าอะไรยกกำลังสองแล้วมันได้ตัวข้างในก็ดึงออกมานอก root ได้นะคะ ส่วนที่ดึงไม่ได้เราก็ติดไว้ใน root เช่นเออเหมือนเดิมนะคะ เช่นเราบอกว่า root แปด root แปดเนี่ยเราจะได้ว่ามันเป็นสองคูณสองคูณสองหรือสี่คูณสองก็ได้นะคะ ซึ่ง เราจะสามารถดึงสองออกมาได้หนึ่งตัวจากการจับคู่นะคะ แล้วมันก็จะเหลือสองตัวหนึ่งใช่ปะอยู่ใน root ตัวเนี้ย จะเหลืออยู่ใน root นะคะ เพราะว่ามันไม่มีคู่ มันไม่สามารถดึงออกมาได้นะ หรือวิธีการคิดจริงๆแล้วอะ หรืออีกนิดนึง วิธีการคิดจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราก็คิดว่าเอ่อ แปดเนี่ยแปดเนี่ยค่ะ มันเกิดเอ่อมันเกิดจากสี่คูณสอง เนาะซึ่งสี่มันสามารถถอดรูทได้สองนะคะ เพราะฉะนั้นสองที่เหลืออยู่ก็ติดไว้ในรูทเหมือนเดิมนะ อันนี้มันต้องใช้แบบว่าใช้ใช้ใช้เอ่อความชำนาญอะเราก็ต้องทำโจทย์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะสามารถถอดรูทได้คล่องเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใช้ไปยาวๆเลยนะ เรื่องถอดรูทเนี่ยมันจะแทรกอยู่ในทุกๆเรื่องนะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราบอกว่ารูทลบสี่นะคะอ่ะการถอดรูทเนี่ยคือเรามองว่าอะไรกำลังสองแล้วมันได้ตัวข้างในรูทใช่ไหมแปลว่าอย่างเงี้ยเราต้องหาว่าอะไรกำลังสองแล้วมันได้ลบสี่ซึ่งเราคิดว่าเออมันอาจจะเป็นลบสองหรือเปล่าถูกไหม แล้วเราเอาสองลบสองมาคูณกันสองรอบหรือว่าลบสองกำลังสองเนี่ยมันได้สี่ มันกลายเป็นบวกใช่ไหมคะเพราะว่าลบคูณกันคู่ตัวเนี่ยคำตอบจะได้บวกเนาะสองคูณสองก็ได้สี่แปลว่าอะไรเนี่ย มันไม่มีตัวอะไรที่มันยกกำลังสองแล้วได้ค่าติดลบใช่ปะคะ เนาะ ไม่มีอะไร ที่ กำลังสอง แล้ว ค่าติดลบ เนาะ อันนี้คือในระดับที่เอ่อเราเรียนในระดับม.ต้นนะคะ ระดับที่มันอยู่ในเนื้อหาของเอ่อจำนวนจริงเนาะ ค่ะ อ่า ทีนี้พอมันไม่มีอะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ลบแปลว่ารูทลบสี่แล้วมันได้เท่าไหร่อ่ะ มันก็แปลว่าเราหาค่าไม่ได้ไง เนาะ หาค่าไม่ได้นะคะ เราหาค่ามันไม่ได้นั่นเองนะคะ เนาะ รูทข้างในรูทติดลบเนี่ย มันเราจะสามารถ เอ่อ ไม่สามารถหาค่าได้นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรยกกำลังสองแล้วติดลบเนาะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างด้านล่างกันเลยนะคะ อ่ะ รูทสิบหกถอดได้เท่าไหร่ อ่ะ เรามองว่าอะไรกำลังสองได้สิบหกนะคะ ซึ่งเราเจอว่าสี่กำลังสองได้สิบหกถูกปะ แปลว่ารูทสิบหกเนี่ยคำตอบก็เป็นสี่นะคะ อ่ะ ยี่สิบ รูทยี่สิบล่ะ รูทยี่สิบคืออะไร รูทยี่สิบเนี่ยเรามองว่ามันคือสี่คูณห้านะ สิ่งที่เราเขียนข้างล่างเนี่ยมันมันเป็นเหมือนการคิดในใจนะลูก ว่าความจริงแล้วอ่ะ เราจะแบบสี่คูณห้าปุ๊บ สี่นี่ถอดออกมาได้สองใช่ป่ะ เนาะ มันก็จะเหลือเป็นสองรูทห้า เพราะว่าห้าไม่มีคู่ก็เก็บไว้ข้างใน อันเนี้ยถ้ามันถ้าเราท่องตารางที่มันยกกำลังสองได้เนี่ย พอมาเจอถอดรูทเนี่ย พอมาเจอเรื่องเนี้ยมันก็จะง่ายขึ้น จำได้ไหมตารางที่เราเคยเรียนกันไปก่อนหน้านี้อ่ะ เนาะ ท่องอันนั้นได้ก็จะดีเยี่ยมเลยนะคะ อ่ะ ร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ด คืออะไรนะ ถ้าใครคิดไม่ออกเนี่ยจริงๆใช้อีกอย่างหนึ่งได้คือการ เอ่อ แผนภาพต้นไม้นะคะ เราได้ว่าอ่ะมันคือเจ็ด ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม แต่ยี่สิบเอ็ดก็คือเจ็ด คูณสามนะ ซึ่งจะถอดรูทได้ต้องเหมือนกันสองตัว แปลว่าเราสามารถถอดดึงเจ็ดออกมาได้ก็จะกลายเป็นเจ็ดรูทสามนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ อย่างข้อสี่เราจะลองทำแบบเวลาเราคิดกันจริงๆนะ รูทร้อยห้าสิบเนี่ยร้อยห้าสิบนะคะร้อยห้าสิบเรามองเป็นยี่สิบห้าคูณหกเนาะ ซึ่งยี่สิบห้าเนี่ยมันคือห้ากำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะสามารถถอดรูทได้เป็นห้ารูทหก นะคะ เห็นไหม อันนี้คือการคิดในใจเนาะ อ่ะ ต่อมาข้อห้านะคะ ข้อห้า ถ้ามันมีตัวแปร ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ตัวแปรที่กำหนดให้ทั้งหมดเนี่ย ทั้ง A B ทั้งทุกข้อเนี่ย เราขอกำหนดเพิ่มให้มันละกันว่าให้มันเป็นจำนวนเต็ม บวกนะคะ A B เป็นจำนวน เต็มบวกแล้วกัน เนาะ เอาแบบนี้ จำนวนบวกแหละ โอเคนะคะ อ่า เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาในการถอดรูทนะ ต่อมาข้อห้า เอ่อ ถ้ามีตัวแปรเนี่ย เราก็มองให้มันเป็นเหมือนตัวเลขตัวเลขหนึ่งอะค่ะ ก็คือถ้ามันซ้ำกันสองตัวเราจะสามารถถอดออกมานอกรูทได้นะ ถ้ามันไม่ครบคู่ก็ต้องติดไว้ที่เดิมเนาะ อ่ะ อย่างข้อนี้ สิบสอง เอ a เนี่ยมีตัวเดียว เพราะฉะนั้นมันถอดรูทไม่ได้แน่นอน เรามาดูที่ตัวเลขแล้วกัน สิบสอง สิบสอง คืออะไร สี่คูณสาม ใช่ไหม สี่สามารถถอดรูทได้เป็นอะไร สอง ถูกไหม ก็จะเหลือรูทสามมาไว้ถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ยไม่ใช่สามเปล่าๆแหละ เพราะมี a มาอยู่ด้วยก็เป็นสอง แล้วก็รูท สาม เอ เนาะ ต่อมาข้อหกนะคะ รูทลบสามสิบหกไง เจอลบนะคะ อย่าทำเพลินนะ ถ้าเจอลบปุ๊บไม่มีอะไรกำลังสองได้ลบนะคะ เพราะฉะนั้นรูทลบสามสิบหกก็จะหาค่าไม่ได้นะคะ หาค่าไม่ได้ ต่อมาข้อเจ็ดนะคะ รูทเจ็ดสิบห้า b กำลังห้า b กำลังห้าเนี่ยมันคือมี b ห้าตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ ส่วนเจ็ดสิบห้านะ เจ็ดสิบห้าเรามองเป็นอะไร มองแบบเซียนอีกละ คือ ยี่สิบห้าคูณสามถูกไหม ยี่สิบห้าคือห้ากำลังสองสามารถถอดรูทได้ถูกไหมคะ ก็จะถอดห้าออกมาได้เนาะ ส่วนตัว เอ่อ ตัว b เนี่ย มี b อยู่ห้าตัว แปลว่าจับคู่ สี่ตัวเนี่ยจะสามารถดึงออกมานอกรูทได้ใช่ไหม เหลือสองตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ในรูทคืออะไร ตัวเลขคือจะเหลือสามอยู่ใช่ไหมคะ เนาะ เวลาคิดกลับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณสาม เจ็ดสิบห้า เนาะ อ่ะ เหลือข้างในเหลือสามตัวหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ b เหลือกี่ตัวคะ ดึงออกไปสี่ใช่ป่ะ มีอยู่ห้าก็จะเหลืออยู่หนึ่งตัว เนาะ เห็นไหม ดึงตัวแปรก็เหมือนเหมือนตัวเลขก็แหละ แค่ติดยกกำลังเอาไว้เลยนะคะ อ่ะ ข้อแปดนะ จะดึงแบบเซียนเลย หกสิบสามนะคะ คือเก้าคูณเจ็ด เพราะฉะนั้นถอดรูทได้เป็นสาม สาม ถอดสามมาได้ถูกไหม เพราะว่าเก้าเนาะ สามกำลังสองได้เก้า ตัวแปร a กำลังสามก็สามารถดึง a ออกมาได้หนึ่งตัวใช่ไหมคะ b กำลังสิบสอง มีสิบสองตัวจับคู่ก็จะดึงออกมาได้หมดหกตัวนะคะ แล้วก็หมดพอดีเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ในรูทคืออะไรนะ ตัวเลขใช่ไหมคะ เป็นหกสิบสาม ดึงออกมา เอาเก้าดึงออกมาแล้วก็จะเหลือเจ็ดเนาะ ส่วน a ก็จะเหลือตัวเดียวนะคะ เพราะดึงออกมาแล้วสองตัว ประมาณนี้นะคะ เนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็คือวิธีการถอดรูทนะคะ หรือว่าถอด เอ่อ ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่ากรณฑ์ที่สองเนาะ แต่ว่าโดยปกติเราก็พูดคำว่ารูทกันนั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็ต้องต้องลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ จะได้ถอดรูทกันคล่องเนาะ แล้วก็ไปท่องไอ้เลขยกกำลัง ที่ชุดแรกๆที่เราเรียนกันไปอ่ะที่มันเป็นกำลังสองอ่ะมันก็จะช่วยให้เราถอดรูทได้เร็วขึ้นนะโอเคค่ะวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปลองทำนั่นแหละแบบฝึกหัดกันด้วยสวัสดีค่ะ